ทางด้านสถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียนมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะจัดการอบรมปัญญาประดิษฐ์ทางการศึกษาหรือ AI for Education ร่วมกับนักวิจัยจากทั่วโลกค่ะเพื่อนำปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาใช้ในการเรียนการสอนในอนาคตค่ะ ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียนมหาวิทยาลัยขอนแก่นรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพันทองวิริยกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนำผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษาของมหาวิทยาลัยและนักวิจัยทั่วโลกที่อบรมผ่านทางออนไลน์ผ่านระบบ Zoom และ YouTube Live นะคะร่วมรับฟังการแสดงปาฐกถาพิเศษในหัวข้อปัญญาประดิษฐ์ทางการศึกษาหรือ AI for Education จากดร.ณรงค์ชัยอัครเสรณีนายกสภามหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะในการอบรมปัญญาประดิษฐ์ทางการศึกษาหรือ AI for Education ค่ะ รองศาสตราจารย์ดรไมตรีอินประสิทธิ์รองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็กล่าวนะคะว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้กำหนดยุทธศาสตร์การปรับเปลี่ยนทางการศึกษาหรือ Education Transformation เป็นยุทธศาสตร์สำคัญเพื่อการพัฒนามหาวิทยาลัยและมีกลยุทธ์ต่างๆสี่กลยุทธ์เพื่อดำเนินการให้บรรลุพันธกิจโดยในกลยุทธ์ที่สองในการสร้างหลักสูตรใหม่ตามความต้องการของสังคมและมีหลักสูตรสำหรับประชาชนทุกอายุในการสร้างหลักสูตรใหม่ที่เป็นที่ต้องการของสังคมค่ะโดยเน้นการเรียนรู้ตลอดชีวิตและก็ในกลยุทธ์ที่สี่การปรับเปลี่ยนทางการบริการวิชาการและในปัจจุบันนะคะปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มีความสำคัญทั้งในแง่ที่เป็นความรู้พื้นฐานที่ทุกคนควรรู้มีความสำคัญในแง่ของการดูแลสุขภาพ AI for Healthcare นะคะและก็มีความสำคัญในแง่ของทางการศึกษาก็คือ AI for Education ค่ะฝ่ายการศึกษาและบริการวิชาการจึงได้จัดการอบรมปัญญาประดิษฐ์ทางการศึกษา AI for Education ในครั้งนี้ขึ้นค่ะ
ค่ะ
โครงการ เอ เปก ที่พูดถึงเนี่ยเป็นโครงการที่เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรทั่วโลก นะมาคิดกันว่า ไอ้การเรียนการสอน ที่มันไม่ใช่วิชาแบบเดิมเนี่ย มันจะต้องเป็นยังไง ซึ่งทุกวันนี้ก็เรียกว่าสิ่งที่ต้องเรียนในในโลกเนี่ย <laughs> เขาเรียก A B C D A คือ เอ ไอ B ก็คือ Blockchain C ก็คือ Cloud แล้วก็ D ก็คือ Big Data ซึ่งอันเนี้ย สภามหาวิทยาลัยขอนแก่นเองเนี่ยนายกสภาได้ในพูดถึงเรื่องนี้ในการประชุมร่วมระหว่างสภามหาวิทยาลัยขอนแก่นกับผู้บริหาร นะแล้วก็ในโครงการ เอ เปก เนี่ยก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ก็กำลังออกแบบเขาเรียกว่าแนวทางหลักสูตรที่จะเรียนเรื่องพวกนี้ นะปี สองพันสิบเก้า พูดเรื่องหลักสูตรระดับม.ปลาย แล้วปี สองพันยี่สิบ เป็นของมัธยมต้น แล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นของประถม แต่ปี ยี่สิบ เนี่ยมันติดโควิดก็เลยยังยังเลื่อนไปอยู่ครับ ก็ถือว่าเราก็อยู่ในระดับ ที่ร่วมกันกับระดับโลกที่ทำเรื่องนี้โดยมหาลัยขอนแก่นครับ
ในส่วนของการอบรมในช่วงเช้านะคะ จะเป็นการเสวนาเรื่อง Education in the Era of เอ ไอ and Big Data นะคะร่วมเสวนาโดยผู้เชี่ยวชาญด้าน AI for Education สาม คนจาก สาม ประเทศค่ะ ได้แก่ศาสตราจารย์ลิวฮีชาน จากมหาวิทยาลัยทางการศึกษาเกาหลี สาธารณรัฐเกาหลี ศาสตราจารย์มาซามิ อิโซดะจากมหาวิทยาลัยทัตสึคุบะประเทศญี่ปุ่นนะคะ และก็ศาสตราจารย์โรโบโตอารยา จากมหาวิทยาลัยชิลีประเทศชิลีค่ะดำเนินรายการและสรุปเป็นภาษาไทย โดยรองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาและบริการวิชาการในช่วงบ่าย เป็นการบรรยายเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ AI for Education ในแง่มุม สาม แง่มุมนะคะ จากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้าน AI for Education ทั้ง สาม ประเทศค่ะศาสตราจารย์ลิวฮีชานจากสาธารณรัฐเกาหลีนะคะ ศาสตราจารย์มาซามิ อิโซดะจากประเทศญี่ปุ่น และศาสตราจารย์โรโบโตอารยาจากประเทศชิลีค่ะ นอกจากการเสวนาและการบรรยายแล้วนะคะ ยังมีการแสดงนิทรรศการ AI for Education จากการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในยุคปัญญาประดิษฐ์ด้วยค่ะ
ค่ะ หากไม่อยากพลาดทุกข่าวสารทุกเหตุการณ์ในท้องถิ่นนะคะ เพียงแค่กด Subscribe หรือกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ก็จะไม่พลาดข่าวสารในท้องถิ่นจาก KTV เอช ดี KTV Cable ที วี เพื่อชาว Khon Kaen ค่ะ